สวัสดีค่ะ พบกับฝนเช่นเคยนะคะ รถอีกหนึ่งคันที่ฝนจะรีวิวคันนี้ก็คือรุ่นนี้นะคะ Subaru XV นะคะ ปี 2015 2.0i นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ชอบมากนะ เป็นรถที่สมรรถนะขับขี่ดีมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญฝนบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นขับ 4 ที่ไม่กินน้ำมันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเคยใช้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นรถที่แบบสมรรถนะดีแล้วก็แบบเรื่องน้ำมันเนี่ยบอกเลยไม่ต้องคิดเยอะเลยอะ่ะ มันไม่ได้แบบกินน้ำมันอย่างที่เราคิดนะคะอ่ะนะคะคันนี้เป็นสีขาวนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ใครที่เล่นรถหรือว่าศึกษาเรื่องรถอยู่ก็จะรู้นะคะว่า Subaru XV เป็นรถที่ขับขี่ดีมากๆนะคะให้ดูรอบๆคันนะคะ ให้ดูรอบๆคันนะคะ สภาพนะคะ สีใสสีใสกิ๊กเลยนะคะ คือแบบรถสวยมากๆนะคะอ่ะ ภายในนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยแบบ รอยขีดข่วนอะไรเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะคะ ข้างในกว้างขวางนะคะ ถ้าใครที่แบบชอบเดินทางไกลหรือแบบว่าชอบท่องเที่ยวนะคะ บอกเลยว่า คือขับดีมากๆนะคะ ให้ดูคอนโซล นะ คือใหม่มากๆนะคะ คันนี้ใหม่มากๆนะคะ เจ้าของรักษาดีมากนะคะ นะคันนี้ก็คือ เช็คถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกระยะเลยนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 121,000 กว่าโลนะคะสำหรับปี 2015 ก็ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะคะนะ เป็นเบาะหนังนะ ข้อดีของเบาะหนังก็คือ มันจะไม่ เหม็นอับ แล้วก็จะแบบว่ารักษาความสะอาดง่าย ๆเลยนะคะ นะข้างในแบบว่า กว้างขวางนะคะ เป็นรถที่แบบน่าใช้มากๆ ฝนบอกเลยน่าใช้มากนะคะ ก็จะมีจอด้วยนะคะ จอเบาะ หลังทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะ นะดูรอบๆคันนะคะ อันนี้แม็กเขาก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์เลยเนาะคือเดิมๆก็สวยอ่ะ มันสวยของมันอยู่แล้วรุ่นนี้นะคะ มาดูท้าย คือกว้างขวางมากนะคะ ฝากระโปรงเดิม คันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ หน้าหลังเดิมน็อตไม่เคยแกะเลยนะคะน็อตไม่เคยแกะเลยนะคะ ข้างหลังก็ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางเลยเดี๋ยวเรามาดู โอ้อันนี้คือล้อยางอะไหล่นะคะล้อยางอะไหล่นะคะอันนี้นะคะของ Subaru XV นะคะซีลจากโรงงานมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ยางอะไหล่ครบนะคะอุปกรณ์ฉุกเฉินอะไรครบเลยนะคะ แบบนี้เลย นะ ให้ดูรอบๆนะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะถ้าใครหาอยู่รับรองคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะคะ สวยมากๆ คือเป็นรถที่ขับขี่ดีด้วยนะคะขับขี่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงนะคะเดี๋ยวฝนเปิดฝากระโปรงให้ดู รถนะคะฝากระโปรงเดิมนะอันนี้คือน็อตไม่เคยแกะอย่างที่ฝนบอกนะคะก็มีสติกเกอร์อยู่ครบนะคะอันนี้คือฝากระโปรงเดิมเดิมเลยนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะคะให้ดูห้องเครื่องนะคะให้ดูห้องเครื่อง นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือสีแต้มจากโรงงานนะคะคือเดิมๆทั้งคันเลยนะใครได้ไปคันนี้เชียร์เลยถ้าใครชอบแบบ Subaru นะคะ รุ่นนี้ไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าเคยใช้อยู่การันตีเลยว่าขับดีมาก นะการันตีเลยว่าขับดีมากนะคะ คันนี้แจ้งก่อนนะคะว่าทะเบียนนะคะเจ้าของเก่าไม่ให้นะคะสลับออกนะคะเดี๋ยวเราจะมีทะเบียนใหม่ให้นะคะ คันนี้นะคะมาฟังราคานะ คันนี้นะคะป้ายแดงอยู่ที่1,300,000นะป้ายแดงอยู่ที่1,300,000นะคะตอนนี้นะคะใครที่สนใจบอกเลยราคาน่ารักมากๆนะคะราคาอยู่ที่ 458,000 บาทนะ 458,000 บาทนะคะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะเบอร์โทรฝนอยู่ข้างล่างหรือว่าแอดไลน์นะคะอยู่ข้างล่างได้เลยค่ะฝากกดติดตามช่องนนท์รถสวยดีด้วยนะคะ